Welcome to เชียงราย เมื่อลมหนาวนั้นพัดผ่านไป ในสี่ห้องหัวใจบ่มีไผดอก เห็นเธอเดินเข้ามา สบตาเลยอยากบอก แต่กลัวว่าเจ้าสิหลอก เลยไม่กล้าบอกหา เพราะตอนนี้ฉันนั้นได้มาอยู่ที่เชียงราย หนาวจริงๆ เมื่อได้มาอยู่ใกล้ปาย ตื่นตอนเช้าก็เจอเธอที่ไร่ชา แดดตอนเช้ามันทอแสงส่องลงมา และน้ำแข็งบนยอดหญ้ามันดูแล้วสบายตาเสียเหลือเกิน เห็นคู่รักเขาหยอกเขาเย้า แล้วกลับมองตัวเรานั้นไม่มี เมื่อไรจะเจอเนื้อคู่สักที หน้าหนาวแบบนี้ไม่มีคนมาเคียงกาย เห็นคู่อื่นเขามีความสุข แต่ตัวเรากลับทุกข์เพราะว่าไม่มีใคร หนาวแบบนี้ไม่รู้จะจีบใคร จะมีบ้างไหมนะคนที่รักจริง หนาวจังซี้อยู่หม่องนี้บ่มีไผสิมากอด มาเอาใจ บ่มีไผที่ฮักจริง หนาวนี้บ่มีผู้สาวมากอด ก็ย้อนว่าโสดตลอดทั้งปี มื้อใดน้อสิได้ไปพ้อกับสาวคนดี มักเจ้าอีหลี อ้ายคนนี้นั้นจริงใจ ในฤดูหน้าหนาวบ่มีผู้สาวมาเคียงข้าง อ้ายคงหมดสิ้นหนทางที่ให้น้องนางมาเคียงใกล้ หน้าหนาวก็อยากสิกอด แต่ก็ได้แต่คิดฮอดอยู่เรื่อยไป หากว่าเจ้านั้นก็หนาวเหมือนกับอ้าย ก็ขยับเข้ามาใกล้เสียได้บ่น้อ หนาวกายนี่ยังพอทนได้ แต่ว่าถ้าหนาวใจนี่มันช่างขื่นขม แล้วมื้อใดนะรักสิได้สุขสม และหนาวลมก็พัดผ่าน ฤดูกาลก็เปลี่ยนแปลง